ขอขอบคุณนะครับ คุณชนิดาภา 29 บาท พร้อมกับข้อความจุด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  ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เอาล่ะ เจ้าเฒ่าโรคจิตนั่น เป็นจักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9 มาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่า จะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนัก แต่จักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9 ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่วันยังค่ำ นี่ ไอ้เจ้าหลานรักของข้า แล้วเราจะทำเช่นไรต่อดีล่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ตัวเจ้านั้นไม่เคยสะดุดพบเจอกับปัญหาใดเลยด้วยซ้ำ หรือว่าคราวนี้พวกเราจะต้องพบเจอกับปัญหาครั้งใหญ่ จริงๆ แล้วใช่หรือไม่กัน นี่ ท่านนะอย่าได้กังวลไป ตอนนี้ข้าได้ขอให้แม่นางหลิงเอ๋อออกตามหาผู้ที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ได้แล้วล่ะ เพียงแค่เขาเดินทางมาถึงเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ถึงจะพูดเช่นนั้น แต่ว่าข้าได้รวบรวมกำลังพลเท่าที่จะสามารถทำได้ออกไปตามหาชายผู้นั้น แต่ในตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อกลับมาเลยด้วยซ้ำ นี่ ผู้บัญชาการเฉียว และข้อมูลที่ข้าให้ท่านไปสืบค้นมาล่ะ นายน้อยหยุนเป็นอย่างที่ท่านคาดการณ์ดูเหมือนว่าหมิงหยานนั้นเขาจะไม่เคยแต่งงานมาก่อน และดูท่าว่าหมิงวูและหมิงไป พวกเขาจะไม่ใช่คนของอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ นั่นสินะ เป็นอย่างที่ข้าคาดการไว้ไม่มีผิด นายน้อยหยุน ว่าแต่ว่าคนที่ท่านให้แม่นางหลิงเอ๋อออกไปค้นหานั้น เป็นใครกันอย่างนั้นเหรอ ดี ข่าวนี้พูดได้เข้าหูบ้าง ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกัน นี่ พวกเจ้านั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก ชายผู้นั้นคือคนที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเสียงของดนตรีมาตลอดชั่วชีวิต และเขานั้นเป็นคนที่บรรเลงท่วงทำนองได้อย่างที่หาผู้ใดเปรียบ ว่ากันว่าคลื่นเสียงของเขานั้นสามารถสื่อสารได้แม้กระทั่งวิญญาณของเทพเซียน แต่สิ่งเดียวที่ข้ากังวลที่สุดก็คือ คนของพวกเรานั้นจะค้นหาเขาพบหรือไม่นี่สิ สหายของท่านกู่เฟยหยางจะต้องเป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างมาก แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะยังลึกซึ้งเหมือนครั้งอดีตหรือไม่กันล่ะ เฮ้ย นี่ ไอ้เจ้าหลานรัก ข้าน่ะเชื่อเจ้านะ แต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้ ว่าแต่ว่าชายผู้นั้นอย่าบอกนะว่าเป็นจอมยุทธขั้นที่ 9 ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงนะ เจ้าไปมีความสัมพันธ์อันดีกับจอมยุทธขั้นที่ 9 ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฮ้ย เมื่อชาติที่แล้วนะ เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้า สถานการณ์เช่นนี้ยังมาล้อเล่นอีกอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ นี่ ทุกท่านดูเหมือนว่าจะมีการติดต่อกลับมาแล้ว นายน้อยหยุน ดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะค้นพบชายผู้นั้นแล้ว เขาอยู่ที่อาณาจักรแห่งสวรรค์จริงๆด้วย หาแม่นางหลิงเอ๋อแล้วเขาว่าเช่นไรบ้างเหรอ คือว่าตามข้อความที่เขาส่งมานั้นเขาพบเจอตัวชายผู้นี้กำลังบรรเลงพิณอยู่ที่ลานหน้าบ้านของเขา หลังจากที่คนของข้าเข้าไปพูดคำพูดของนายน้อยหยุน ชายผู้นั้นเขารู้สึกตกตะลึงไปชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็บรรเลงพิณอย่างเบาๆ ก่อนที่จะเก็บแล้วเดินเข้าไปภายในบ้านของเขา หา แล้วยังไงต่อ อย่าบอกนะว่าเดินกลับเข้าไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอ แล้วจะมาหรือไม่มากันแน่เนี่ย จะนั่นนะสิ นายน้อยหยุน แล้วเขาจะมาหรือไม่กัน ที่สำคัญคนของข้าบอกมาว่าชายผู้นั้นเป็นเพียงแค่ชายคนธรรมดาเท่านั้น ไม่มีกลิ่นอายของพลังปลดปล่อยออกมาเลยด้วยซ้ำ ไม่เพียงเท่านั้น พิณไม้ในมือของเขายังเป็นเพียงแค่พิณไม้เก่าๆก็เพียงเท่านั้นเอง พิณไม้เก่าๆสินะ ใช่แล้วล่ะ นั่นคือเขาอย่างแน่นอน อย่าได้กังวลไป ชายผู้นั้นเขาเพียงแค่กลับเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะนอนก็เพียงเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากการบรรเลงพิณของเขา เขามักจะชอบงีบหลับต่อก็เพียงเท่านั้น อะฮะ งีบหลับในเวลานี้งั้นเหรอ ว่าแต่ว่านายน้อยหยุนแล้วเขาจะมาที่นี่ทันหรือไม่กัน <laughs> นั่นสินะ แต่ว่าสหายข้านะไม่เคยผิดนัดหรอกนะ ถ้าข้าคนนี้ว่าไปอย่างผิดนัดอยู่ทุกวี่ทุกวัน นั่นคือนิสัยส่วนตัวของเขา เลี่ยงไม่ได้หรอก หลังจากบรรเลงพิณเสร็จ ต่อให้เป็นเทพเซียนก็ไม่สามารถหยุดการงีบหลับของเขาได้หรอกนะ หาแม่งเจ้าเว้ย นั่นมันอะไรนะเรือรบเต็มท้องฟ้าเลยเว้ยเฮ้ย หา นั่นมันเรือรบฟีนิกซ์ไม่ใช่หรืออย่างไรกัน ทำไมถึงได้มีหลายลำมากมายถึงเพียงนี้ล่ะ ไอ้เจ้านั่น มันเรือรบประเภทใดกันอีก เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกบ้านนอก นั่นนะมันเรือรบลำดับที่ 7 เจ้าไม่รู้หรืออย่างไรกัน เอ๋ แล้วนั่นมันเรือรบระดับไหนอีกเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้านนอก นั่นนะมันเรือรบลำดับที่ 8ยังไงล่ะ เฮ้ย ก็นึกว่าจะรู้ไปทั้งหมด ที่แท้ก็บ้านนอกเหมือนกันนี่หว่า แต่ว่านะ เรือรบมากมายขนาดนั้นขอให้อยู่ตรงนี้ มีหวังพวกเราก็คงไม่รอดแน่ เอ๋ ดูนั่นสิ นั่นมันอะไรนะแม่โลลิตัวน้อยอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าจะชายผู้นั้น นั่นน่ะเหรอ เจ้าสำนักดาราจักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9ผู้นั้น เจ้าสำนักดารา ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 อาณาจักรทางตอนใต้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เหม็นกลิ่นพวกบ้านนอก นี่ ไอ้คนพากย์อย่าเอาฮาสิ นั่นมันตัวลาดบอสเลยนะเว้ยเฮ้ย แข็งแกร่ง ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 นี่ช่างน่ากลัวเสียจริง เพียงแค่จ้องมองไปชั่วครู่เดียวทำให้ข้ารู้สึกราวเหมือนกับว่า ถูกดึงเข้าไปยังเหวลึก ไอ้เจ้าผู้ใด มันคือลี่หยุนเสี่ยวกัน <coughs> ไม่เอา ใคร ใครหน้าไหน มันชื่อลี่หยุนเซียว รีบลุกขึ้น มารับความตายของเจ้าซะ หา ยังนิ่งเงียบอีกอย่างนั้นเหรอ หรือว่าไม่มีใครกล้ายอมรับ ดี ไอ้เจ้าพวกมดปลวกจากทวีปขยะ ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดหน้าที่แห่งนี้เลยดีหรือไม่กัน หา ว่าไงนะ นี่เขาเล่นจะจัดการพวกเราทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ นี่มันไม่โหดร้ายไปหน่อยหรืออย่างไรกัน นั่นนะสิ ในเมืองฟ้าเมฆาอย่างนี้ยังมีผู้บริสุทธิ์มากมายอยู่นะเว้ย เฮ้ย หลี่หยุนเซียว ผู้อวดดีผู้นั้น เขาจะทำเช่นไรต่อล่ะ ชายผู้ที่มีคำพูดอวดดีและหยิ่งยโส เขาไม่เคยอ่อนข้อต่อผู้ใด แต่ต่อหน้าเขาคือจักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9 ไม่ใช่คนที่จะพูดต่อล้อต่อเถียงได้ หา ว่าไงนะ ไอ้เจ้าก้อนอึ แค่ข้าเห็นใบหน้าอันโรคจิตของเจ้า มันทำให้ตัวข้านั้นอยากจะตบใบหน้าของเจ้านั้นเสียซะจริง อยากเจอข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็มาคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องข้าซะสิ หา แม่งเอางี้จริงดิ บ้า บ้าไปแล้ว เจ้านั่นมันมาเหนือความคาดหมายซะอีก เอ๋ เจ้าเฒ่าโรคจิต เงียบไปทำไมล่ะ หรือว่ากลัวที่จะพูดคุยกับข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ มีอะไรก็รีบๆ พูดมาซะสิ หา ว่าไงนะ ไอ้เจ้าบ้านั่นมันพูดว่าอะไรกัน เขาบอกว่าท่านนั้นเป็นไอ้โรคจิต หน้าเหมือนกับก้อนอึ และเขาอยากจะตบหน้าท่านให้คว่ำยังไงล่ะ อ้าว ปากดีนักนะ อีโลลี่บ้าเนี่ย ข้าได้ยินแล้ว ไม่ต้องพูดซ้ำ ลนหาที่ตายนักนะ ดูท่าว่าข้าต้องลงมือด้วยตนเองแล้ว ไอ้เวรนี่ อ้าว อ้าว ไม่เหนื่อยแล้วเหรอ พ่อหนุ่มสุพรรณ